ทำไมอ่ะ ทำไม
Sheer Color Shimmer
ทำไมลูก เดี๋ยวดูนะอย่างนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวดูนะ เนี่ยอ่ะซบอีกอ่ะ
ความสุขพร้อมส่งทุกที่
ซบทำไม ซบเปิดซบเปิด
โทรสั่งเค เอฟ ซี หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หรือออนไลน์เดลิเวอรี่ตอนนี้
เอาซบอีกอ่ะ โอ้
ที่ใดก็ได้รับฟรี
ก็ทำจูบไปอย่างเงี้ย
สองชิ้นทันทีถึงเก้ากุมภาพันธ์นี้
จะทำไงวะเนี่ย เอามาอ่ะซบ
เค เอฟ ซี
หนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์และ
โอ้ อ่ะอ่ะไอ้สิหนึ่งสองสาม
ส่งถึงกันได้
ทำปากโอ้ จบลง มองไม่เห็นเนาะ
ทุกอย่างมันต้องสมบูรณ์ perfect
อ่ะหอมกันหอมกันเร็วรักกันก่อน
ร้านนี้
ลูกมารักกันหนึ่งสองสามอ่ะรักกัน เออ จบอีกอ่ะ ดูลูกมองไม่เห็น ทำไมลูก อืม อืม ซุปเปอร์ซุปเปอร์ อืม หายใจไม่ออกบังหน้าหมดเลยอ่ะ บังหน้าหมดเลยอ่ะ ดูด้วยไอ้แก ทำไมเหรอ พี่รอดไปไหนพี่รอดอ่ะพี่รอดอ่ะรอดไหน
น้องเมย์ไปนะคะลูก
อืม อืม
ขออยู่คนเดียวสักพักหนึ่ง
ตุ้งแช่ดีกว่าอ่ะตุ้งแช่อ่ะพี่จุบด้วยนะ
แม่เองก็ไม่รู้จะห้ามยังไง
หนึ่งสอง สาม อ่ะตุ้งแช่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 
เขาบอกว่าถ้าที่อยู่นะเขาจะโทรมาบอก
ตุ้งแช่แล้วเนาะ นะ อืม โอ้ยซบอีกทำไม
ผมเช็คเที่ยวบินที่ไปต่างประเทศทุกไฟล์แล้ววันนี้แล้วนะครับ ไม่มีชื่อยายเมย์กับคุณเทวันเลย คุณแน่ใจนะครับว่าเป็นวันนี้ แล้วคุณติดต่อไปผมได้หรือเปล่าครับ
เยหนู
ผม
หายใจไม่ออกแล้วลูก
ก็ติดเครื่องอะครับ
ด้วย ถูก
ถ้าเล่นติดเครื่องแบบนี้นะครับ
หายใจไม่ออกปิดหน้าหมดแล้ว
ผมว่ายายเมย์อ่ะคงไม่อยากคุยกับใครแล้วก็ไม่อยากรับสายใครครับ
หายใจไม่ออกอ่ะ ปิดหน้าหมดเลยอ่ะ
แต่มีอยู่คนหนึ่งนะครับ ที่ยายเมย์อาจจะไปหา
มองอะไรลูก ไหนพี่จุ๋มอ่ะไหนพี่จุ๋มอู้อู้อู้
น้องเมย์ไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกจ้ะ
ทำตาโต โอ๊ยโอ้ทีนี้ขึ้นมาเต็มตัวเลย
โทรบอกคุณน้า
โอ้ มองพี่จุ๋มอ่ะพี่จุ๋มไหนพี่จุ๋มอ่ะ
เมื่อวานนี้โทรมาบอกนะ
พี่จุ๋มไหนพี่จุ๋มไหนว้าว้าว้านี่แน่นี่แน่
ว่าจะไป สักพักหนึ่ง
ดู
แต่ก็ไม่ยอมบอกนะว่าไปที่ไหนจ้ะ
ปิดบังหน้าหมดเลย
ทำไม